กุหลาบดำเปรียบเสมือนพวกจอมวางแผนทำเป็นไม่ออกหมัด เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายตายใจโลโบ เปรียบเสมือนโจนาธานเอกตี้เขาอยู่ในระดับเดียวกันกับเอกตี้เขาอาจจะไม่ใช่ระดับก้าวมณีแดงก้าวไอ้มดแดงแต่คนคนนี้หมัดอันตรายมากเลยเทียบหมัดกันแล้ว กุหลาบดำเองก็มี basic แบบ การชก boxing มาก่อนน่ะ เรื่องความคมของหมัดผมคิดว่าดูโลโบจะเหนือกว่าอยู่นิดหน่อย เรื่องความหนักเนี่ยผมว่าคู่นี้มันพอกันแต่ว่าอาจจะสไตล์ไม่เหมือนกันแบบของกุหลาบดำคือแบบโป้งเดียวจอด ทุ่มไปเพื่อที่จะหวังผลเลยแต่ไม่ได้ทุ่มมั่วๆนะมีวางแผนซับซ้อนอันนั้นแหละมันเป็นเรื่องยากมากในการ คิดว่า ตกลงอันนี้แผนหรือว่าอันนี้สู้ไม่ได้จริงๆบางครั้งก็แกล้งทำเป็นไม่ปล่อยอาวุธอะกุหลาบดำเนี่ย แต่หารู้ไหมว่าเอ้ามันเป็นแผนของเขาเว้ย วางแผนการชกโคตรดีเลยส่วนโลโบเนี่ย อันตรายมากฮุกครอสหรือแบบถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายชอบเตะเขาก็จะดักแล้วก็ปล่อยฮุกใส่แล้วถ้าโดนแล้วเข้าเป้าเนี่ย โดนนับกันมาแล้วหลายคนอีกไฟต์หนึ่งที่น่าพูดถึงคือตอนเขาเจอเอกตี้ แม้แต่เอกตี้ยังโดนนับอะผมคิดว่าเขาอยู่ระดับนั้นแหละ ผมอาจจะไม่ใช่แฟนคลับเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาคงเส้นคงวามากแค่ไหนมีความครบเครื่องนะ ไม่ใช่เป็นมวยหมัดจ๋าๆไม่ใช่แบบปล่อยแต่หมัดอย่างเดียวเหมือนมารัตกิกอเรียนอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าเผื่อใจเอาไว้บ้างใครที่เชียร์กุหลาบดำหรือใครที่เชียร์โลโบเตรียมใจเอาไว้หน่อยเพราะคู่นี้สูสีเหลือเกินแต่ก็เอาเหอะหลายคนเข้ามาเพื่อที่จะอยากรู้ว่าผม คิดเห็นส่วนตัวยังไง ยอมรับตรงนี้เลยว่า ไม่อยากยุ่งกับคู่นี้คนหนึ่งก็แผนการซับซ้อนและวางแผนโคตรดีเลยอีกคนหนึ่งก็อยู่ระดับเดียวกับเอกตี้อยากจะใช้คำว่า มวยอะไรวะวิเคราะห์โคตรยากเลย แต่คาดเดาว่าแรกๆกุหลาบดำน่าจะปล่อยหมัดยังไม่เยอะ ผมไม่รู้ว่ารอบนี้เขาวางแผนมารัวหมัดตอนไหนเวลาที่เขาแบบตั้งใจปิดบัญชีอ่ะเขาจะปล่อยหมัดรัวๆตอนนั้นอ่ะ แต่โดยภาพรวมอ่ะผมคิดว่าโลโบจะปล่อยหมัดถี่กว่า ทั้งคู่เป็นมวยที่กล้าแลกวงนอกเพราะฉะนั้น โดยมากจะสู้กันวงนอก กุหลาบดำเตะขาจังๆแน่นๆโลโบเองก็ไม่ใช่เป็นพวกที่แบบเตะอ่อนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขากล้าดวลเตะด้วยการผสมผสานอาวุธของทั้งคู่ก็ค่อนข้างสูสีนะโลโบดูเร็วกว่ากุหลาบดำดูหนักกว่าฉะนั้นคนที่น่าจะเป็นฝ่ายชนะผมคิดว่าเหลื่อมๆมาฝั่งโลโบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโลโบสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปคุยต่อในนั้นผมจะลงความเห็นส่วนตัวเอาไว้ แล้วก็พยายามจะสบายเฮในนั้นเลยว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะส่วนคนยังไม่สมัครก็หน้าโปรไฟล์